สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกนะครับ วันนี้เราพาคุณมาชมการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ แล้วก็พรีวิวสั้นๆ ก่อนที่เราจะได้รับเครื่องมาทดลองจริงกับมือถือ vivo V ยี่สิบห้า นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยนะครับสำหรับเจ้ามือถือตัวนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ vivo V ยี่สิบห้า นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งจะออกมาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือ V ยี่สิบห้า ธรรมดา และ V ยี่สิบห้า Pro นะครับ ก็รายละเอียดของตัวความแตกต่างนะครับ อ่ะ ให้ดูเลยนะครับ นี่คือสเปคของมันนะครับ ก็แน่นอนครับว่า V ยี่สิบห้า Pro นั้น ซี พี ยู นั้นก็จะแรงกว่านิดหน่อยนะครับ กับ V ยี่สิบห้า นั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จุดเด่นของมันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกล้องหน้าเช่นเคยครับ เพราะว่ากล้องหน้านั้นก็ความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับก็เรียกว่าอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจุดสังเกตนะครับ อันนี้คือผมสังเกตเอง ก็คือว่าในเรื่องของความคมอะ เอช ดี อะไรพวกนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่สังเกตอยู่นะครับว่า เฮ้ย มันหายไปนะครับ นั่นก็คือตัวของ แฟลช นะฮะ ก็คือยังเป็นแฟลชแบบนี้นะครับ ก็คือให้หน้าจอนั้นเป็นแฟลชนั่นเองนะครับ ก็อาจจะ เอ้ย ดีหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนนะครับแต่ว่ากล้องหลังนั้นความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และมีเลนส์มุมกว้างมาให้นะครับ นะ ก็สามารถซูมได้สูงสุดถึง สิบ เท่านะครับ เดี๋ยวในเรื่องของการทดลองเดี๋ยวเราค่อยแปะโป้งไว้อีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะ แล้วก็ในเรื่องของโหมดต่างๆนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจัดเต็มนะครับ มีวิดีโอสั้น มี Time Lapse Slow Mo แล้วก็เรื่องอื่นๆมากมายที่เรียกว่าจัดเต็มนะครับ แล้วก็มีมุมมองกล้องคู่ นี่แบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวของหน้าตานั้นลดทอนจากตัวของ เอฟ แปดสิบ ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้พอสมควร อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของโหมดมาโครอะไรพวกนี้มันก็มีมาให้นะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะเข้าใกล้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยประมาณแบบนี้นั่นเองครับ ส่วนระบบปฏิบัติการก็เป็น Android 12 แล้วก็ Funtouch OS ตัวใหม่นะครับ ก็ที่ว่าลื่นไหลใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ บอดี้ของเครื่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นค่อนข้างเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกสองสีก็คือสีดำอันนี้แล้วก็สีทองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสีดำก็ดูสุขุมนุ่มลึกดีนะครับ เวลาที่โดนแสงแบบนี้ก็สะท้อนสวยงามดีใช้ได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับขุมพลังตัวท็อปเป็น Dimensity หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรมาดูกันนะครับ ก็อันนี้คือ วี ยี่สิบห้า ธรรมดานะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไม่คัดนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของพรีวิวเครื่องไปเลยนะฮะ ก็ นี้นะครับ จะเป็น Funtouch OS นะฮะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเครื่องใช้ ซี พี ยู อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเครื่องขึ้นให้ที่หลังแล้วกันเนาะอ่ะ ปรากฏว่าได้แล้วครับ นี่ครับ Dimensity เก้าร้อย แล้วก็มีแรมแปดบวกแปดนะครับ ก็เป็นการจำลองจากความจำนะครับ เป็นแรมนั่นเองครับ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคดีนะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ จากที่ลองเล่นสักแป๊บนึงเนี่ย ถือว่าลื่นไหลกำลังดีใช้ได้นะครับ body ก็ถือว่าเหลี่ยมสันแต่สวยงาม แล้วก็จับได้ถนัดมือเวลาถ่ายภาพนั้นก็ถือว่าโอเคนะสำหรับในการใช้งานในรูปแบบแบบนี้ครับเอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับรุ่นท็อปของตัวนี้นะครับ ก็คือ วี ยี่สิบห้า Pro นั่นเองครับ ก็สังเกตนะครับว่า วี ยี่สิบห้า Pro นั้นจุดเด่นก็คือในเรื่องของจอโค้งนะครับ แล้วก็ body โค้งนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสของตัวเครื่องนะครับ ตอนที่ผมตอนนี้สัมผัสอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันคล้ายๆกับ เอ็กซ์ แปดสิบ Series นะครับ กล้องเหมือนกันนะครับ ทั้งหน้าและหลัง แต่ว่าสิ่งที่จะแตกต่างกันออกไปนะครับ คือขุมพลัง MediaTek Dimensity หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ตัวของระบบชาร์จไฟนะครับ อยู่ที่ หกสิบหก วัตต์ และก็รวมไปถึงนี่ครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สี่พันแปดร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ แล้วก็หน้าจอแบบ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็โดยประมาณเท่านี้นะครับสำหรับในเรื่องของความแตกต่างนะครับ แต่ถ้าถามว่าในความรู้สึกจับแล้วผมรู้สึกอย่างไรนะครับ ผมชอบตัวของ วี ยี่สิบห้า ธรรมดามากกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองรอดูกันต่อไปว่าผมจะเอาตัวไหนมารีวิวนะครับ ก็ติดตามกันในช่อง Bigglive นะครับ
สำหรับ วี ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในรุ่นของ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ได้แรม แปด กิก ส่วนถ้าจะเอาความจำที่เยอะขึ้นก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ก็คือสามารถ pre-order ได้แล้วนะครับ แล้วก็วางขายในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวท็อปอย่าง วี ยี่สิบห้า Pro ที่เรียกได้ว่าเป็นน้องๆของ เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าอาจจะสูง แต่ว่ามันก็แลกกับสิ่งที่ได้มาอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ลองไปฝากพิจารณากันดูว่าคุณอยากได้มือถือแบบไหนมากกว่ากัน ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นแกจิตและเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ